สาว plus size อยากดูดไขมันลดสัดส่วนจากไซส์ XXXL เป็นไซส์ S ทำได้จริงไหม แอบส่องห้องผ่า อี พี ที่ ยี่สิบสาม นี้มีคำตอบค่ะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา คนไข้อยากได้ในเรื่องของไซส์ที่เปลี่ยนจากปกติไซส์ XXXL นะคะ เป็นไซส์ตัว S เลยค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นสาว plus size เช่นเดียวกันค่ะ มาดูดไขมันบริเวณหน้าท้องกับคุณหมอแมน ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นอย่างไร เราไปตามชมกันเลยค่ะ คุณหมอคะ สาว plus size กับคนไข้ที่ดูดไขมันทั่วไปมันแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
แน่นอนครับก็ต่างกันนะครับคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยที่มีขนาดเป็นสาว plus size เนี่ยมีความเข้าใจผิดว่าอยากจะลดขนาดดูดไขมันแล้วเนี่ยสามารถลดขนาดตัวเองเนี่ยไล่เข้ามาขนาดแบบไซส์ M ไซส์ S เลย ซึ่งพวกนี้มันเป็นไปได้ยาก ดังนั้นเนี่ยหมอจะขอจูนความเข้าใจกับคนไข้ไม่ว่าจะดูดบริเวณไหนของร่างกายก็ตาม และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะฮะในกลุ่มของสาว plus size เนี่ยมักจะมีโรคประจำตัว เช่นโรคความดันนะฮะโรคเบาหวานหรือ metabolic disease ต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยคนไข้ในกลุ่มนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับว่าดูดไม่ได้ดูดได้นะครับแต่เราต้องมีการเตรียมความพร้อมให้ปลอดภัยละเอียดก่อนที่จะทำการดูดไขมันเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของคนไข้นั่นเองครับ
เห็นไหมล่ะคะทุกคน เคสวันนี้เอวเล็กลงเยอะมาก อาจจะไม่ถึงขั้นได้เอว super S แต่สัดส่วนลดลงแน่นอน สิ่งที่สาว plus size ชอบมากที่สุดเลย หลังจากดูดไขมันไป รู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้ตัวเบาขึ้น จะเดินเหินใช้ชีวิตประจำวันรู้สึกสบายอย่างมากๆเลยค่ะ